สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งเพิ่นยกเฮือนเนาะ หรือว่าตั้งเสาเฮือนหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยังรอคนมาก่อนเนาะ เพราะว่าตั้งเสาเฮือนบ้านเฮาสิใช้คนหามเนาะ ผู้เสาอยู่ผู้ หามเสามาลงนี่ ต้องไปหาคนเนาะพี่น้อง ว่าพื้นไผยกเฮือนก็หาคนมา แล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เป็ดไก่หยังก็ว่ากันไป บ้านเฮาสิเป็นแนวนี้เนาะ เวลาตั้งเสาเฮือน สิไปหาคนมายก ไปหาเว้าคนตั้งแต่แลงวานเนาะ แคมทางแดง มันลมซ้ำกะ อันนี้เนี่ยเนาะ เสาก็นักหมดไปเลย ดินควันกุ้มๆ พี่น้องเอ้ย จักคนจักคนอันนี้ค่ะ กะอันตรายเนาะ ต้องใช้ความร่วมมือร่วมใจกันพี่น้อง <laughs> เอิ้นยาคูมาย่อเสานำแล้วบัดนี้ <laughs> พ่อจังมาแต่ไส <laughs> แต่อยากรู้ <laughs> ต้องสามัคคีกันเนาะ เพราะว่ามันหนักแฮงเด้ กว่าจะได้แต่ละเสา กำลังเว้ากันอยู่ว่า เอาเป็นแนวใดแนวใด มันต้องวางแผนกันก่อนเนาะ ติ ต้องขุด อันนี้ขุด เขาขุดไว้ตั้งแต่เมื่อวานพู้นได้นี่ 12 เสา ขุดขุมแต่เมื่อวานนี่เทปูนไว้ 12 เสา แล้วก็หม่องนี่ฮะ เอาไว้เกาะด้านข้างมั้ง เห็นเพิ่นว่าเอาไว้เกาะด้านข้างเนาะ โอ้ย หนีก่อน หนีก่อนพี่น้อง จะหามเสาแล้วหนีก่อน บ่าวจอนยังบ่ทันมาอยู่ เพิ่นมาแต่หลัก 3 ก็เลยเอาของมาส่ง
ลองเด้อ ตะคุมเด้อ
วันนี้มันจะเอาลบคืนอีกแล้ว
หนักเลยเนาะ บ่ไหวเลยเนาะ พากันจับไว้ <laughs> พงก่อน
วางแผนก่อน รถนี่เอาหลุมนี้ก่อนนี่แถวนี้
เขายังบ่ได้ยอ เอามาวาง ยอมาไว้ซื่อๆ ยอน่ะ ช่างเขายออันนั้นเองดอก มันต้องเอาขึ้นแต่ละเสาเทก่อน เออ พอมันล้มมันเอายอขึ้นเบิดบ่ได้เด้
มันไว้ในผม
ลมพัดแฮง
ลมพัดแฮงมันแฮงต้านลมนะ ลมหนาวซะเนาะ ได้เนื้อที่ฮอดหลักอันนั้นนะ เอาดินมากองอันนี้ก็จัก บ่ฮู้เพิ่นกองจักรถ แล้วก็สุขูดดินนี่นี่ ให้รถสุดินนี่มาใส่ อยู่ทางออกหมู่ก็ดีขึ้นนะ ใกล้ นี่ใกล้ทางใหญ่เด้ ออกไปแล้วก็ฮอดถนนดำเลย คันเข้าไปในหมู่บ้านก็ไกลไปอีก แล้วสัญญาณก็บ่ค่อยดีอีก อยู่นี่ก็ดีคือกัน นี่ ว่าเด้เนาะ หลักมันนิ่งไปหั่น ฮอดหั่น เนื้อที่แล้วก็ยาวขึ้นมานี่ ยาวมาฮอดหน้าทางส่ำนี่ล่ะ เพราะว่าปีสิมานี่ก็เจ้าว่าเป็นปีน่ะเนาะ ก็เลยยอตั้งเสาไว้ก่อนนะเบิ่ง เพราะว่ายินก็เจ้าว่าปีสิมายอเฮือนบ่ได้ ถ้าเกิดว่าเฮ็ดเฮือนน่ะได้ ถ้าเกิดเฮาตั้งเสาไว้ก่อน ถ้าปีมะโรงน่ะเขาบ่ให้ตั้งเสาเฮือน ถ้าเฮาตั้งไว้แล้วแล้วเฮาเฮ็ดหาได้บ่เป็นหยัง พามาเบิ่งเจ้ายอเฮือนเนาะพี่น้อง หามมานอนไว้ นอนไว้แต่ละหลุมละหลุม หามมาวางไว้ให้เพิ่น บัดยกตั้งขึ้นเพิ่นสิยกเอง ช่างเนาะ ช่างหลายคน ยอแล้วก็กินข้าวกินน้ำกันแล้วก็แยกย้ายเลยเนาะ ช่างหลายคนอยู่แต่ว่ามาหามานี่ซอย แต่ว่าหาคนแบบถือว่าเป็นช่างมาหามซอยแบบนี้เนาะ ก็ตั้งส่ำนี้ไปก่อน ก็เว้าพื้นเนาะ ยังมีที่อยู่ บัดหน้าบัดในก็เจ้าอยากเฮ็ดข้างออกหลังออกก็ได้ กกบกนี่คือสิตัดแล้วนี่เนาะ เพราะว่าก็เจ้าว่ากกบกอยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนมันบ่ดี
นี่ แถวเดียวเลยตัวนี้
<laughs>
แล้วคนมาหามนี่ต้องเสียให้แล้วคนละ 100
อย่ามา อย่ามา เออ เอาเลย
ตีออกวะเนี่ย
เดือนหนึ่งจะกวดเทื่อหนึ่ง
รถนักเฮียนบ่นะ วันศุกร์นักเฮียนไปบ่หลาย ป๊อ นักเฮียนสามสี่ห้าคน เขานอนเนาะ เขานอนไปคนบ่หลาย
โอ้ย วายตายแล้ว ยังชนเข้ามาขี่อยู่
เงินมีก็ซื้อก็ว่าไปกินเบียร์นะ
หามตัวใดสิลงหลุมได้ก็วางไว้สิ ว่าจักหน่อยแล้วช่างเพิ่นยกลงเอง บ่ช่างเพิ่นจักคน จักช่างจักคนเนาะ หลายคนอยู่นะ ให้ชาวบ้านมายกซอย ยกหามมาซื่อๆ นี่ สิเอาลงตัวใดก็วางไว้แบบนี้ เพิ่นสิเอาขึ้นทีละต้น ขึ้นทีละต้น ต้นแล้วก็เทปูน เทปูนไว้เนาะ เฮือนข่อยนะ พ่อเพิ่นว่าเขาเจ้าขุดเลิกเฮือนข่อยนะ เขาขุดหลุมมันเลิกแฮง เลิกแฮงกว่านี้ เสาบักยาวๆหนึ่งก็ เฮือนข่อยเลยเตี้ยเนาะ เสาบักยาวๆหนึ่งก็กลายเป็นสั้น เพราะว่าเขาเจ้าขุดเลิกโพด เฮือนข่อยก็เลยเตี้ยๆหนึ่ง ที่จริงอยากได้สูงกว่าหั้นหน่อยหนึ่งเลยพี่น้อง อันนี้ถือว่าอยากเตี้ยเฮือนข่อยฮะ
บ่ได้ไกลบ่ได้เนาะ มันปกติมันคือแบบนี้ เสาละสี่คนน่ะพอโลด
ตั้งขึ้นบ่ได้ต้องใส่ระมัดระวังเป็นพิเศษเนาะพี่น้อง ตอนตั้งขึ้น บวกกับลมๆซ้ำ มีแต่นาไปแต่แถวๆ หนาว ไม่ได้ขึ้นไปหาก็สิเป็นถนน ถนน แต่ว่าไปทางพี้ ถนนขึ้นเซโนไปหั่น มีแต่น้องรถวุ่นๆ ยกเสานี่แล้วจะกินข้าว เขาเอิ้นเสาอิหยังเกาะ เสาเอก เสาอิหยัง เสาค้ำ เสาคูน เขาเอิ้น มัดใบกล้วยใส่ เอ้ย บ่แม่นใบกล้วย ใบคูนใส่ มันได้มันล้มเด้พี่น้อง ต้องระมัดระวังมันล้ม แล้วก็เทปูนใส่ อู้ย หนาว อาศัยน้ำในหนอง น้ำในหนองมัน เฮ็ดกอยปูนผสมปูน เออ กี้ กี้มาเบิ่งเมื่อกี้ อะไร <laughs> บ่ได้ใส่เพิ่นติฉันนี่ ไปไปไป ไปตักของกิน หลังจากยกสองเสานั่นแล้วก็มากินข้าวเนาะ โอ้ ขี้ดินขวัญ มันลมแฮงหนาวพี่น้อง ส่วนซุมสั่งเอาไว้ให้เพิ่น เพิ่นว่ากินนำหลังแล้วเนาะ เพิ่นบ่ทันได้กิน ส่วนชาวบ้านก็กินแล้วก็คือสิแยกย้ายเมือแล้วพี่ บัดนี้พี่น้องเอ้ย สั่งเพิ่นแล้วเพิ่นจะกินนำหลัง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง พามาเบิ่งเขาเจ้ายกเฮือนเนาะ คนในหมู่บ้านเขายกเฮือนใหม่แหละ โอ้โธ่ โอ้ย จะแม่นลม โอเคพี่น้อง เมือก่อน พามาเบิ่งเขาเจ้ายกเฮือนเนาะ เหลือแต่ซุมสร้างหั้นแหละ ชาวบ้านก็เมือแล้ว เขาก็เมือกันแล้วบัดนี้ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง